อาจารย์
จ๋า
ไป
มาใส่นู่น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 เอาลังกระดาษมา เอากล่องกระดาษมา ยายจะพาเก็บของ มาเก็บใส่ด้วยกันนะอ่ายกขึ้นมา ยกขึ้นมามาเก็บด้วยกันลูกอ่ะ จ้า มาเอายกขึ้นมาลูก
ไม่
เอ้ย
นี่
อะไรนะลูกอะไร แปรง แปรงขัดอะไรไม่รู้ มาเอามามาเก็บใส่ช่วยกันเร็ว เล่นแล้วเอาออกแล้วก็ต้องเก็บ ถ้าหนูไปโรงเรียนแล้วหนูคุณครูต้องพาหนูเก็บอยู่ละ เห็นไหม
ดูชาบู
อืม อันนี้คืออะไรคะ
ยาโม
โอเคเก่งมากแตงโมนะคะอันนี้คืออะไรคะ
กล้วย
ข้าวโพดค่ะ
หัวค่ะ
จ้านี่ข้าวโพดอันนี้ล่ะคะ มะ
มะ
เขือ
เขือ
เขืออะไร
เขือ
เท่
เย้
เสร็จเลยเหรอ อันนี้คืออะไรคะ แอป
เจ็บบน
อ้า เก่งมากแอปเปิ้ลค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ของพ่อแม่
เออรองเท้าแม่ อันนี้เหรอ อันนี้แครอทค่ะ <laughs> นี่แครอทค่ะ อันนี้อะไรคะน้องพลอย
เขาคน
รองเท้าใคร
เขาแม่
รองเท้าแม่ นี่รองเท้าแม่ แล้วนี่มันคืออะไรคะพี่พลอย
จมูก
โอเคเก่งมากแล้วอันนี้ละใครล่ะคะเนี่ย
เย้จริงเย้
Jingle bell jingle bell bell นะคะนะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะ
จำตมจำพุม
อันนี้ตำส้มตำ
จำพุม
เจอตำส้ม
จำพุมไหม
จำค่ะ
จำพุม
ตำส้มตำค่ะโอ้พี่พลอย โอ้น้องเพชรน้องเพชรทำอะไรของยายเนี่ยเอาน้ำไปเททิ้งหมดเลย แม่มาได้กินไหมเฮา นี่ ทำไมทำอย่างนั้นเราเช็ดเลยกระดาษทิชชู่เช็ดเลยค่ะเนี่ยเช็ดเลยค่ะ <laughs> หมอเป็นจิโคกตำส้ม โนนะคะ เล่นแล้วค่ะตอนนี้บัดนี้ เห็นแล้ว
Yeah.
อย่าอืมอย่าแหกกันนะ อืมอืมอืม เพื่อนนะคะ อย่านั่งนะคะ
ไฟ เทียน อันเร็วไฟ
โน่น ขวดน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ มีขวดหนึ่งอ่ะไปเอามา หรือว่าเททิ้งแล้ว ทิ้งแล้วต้นหนึ่งอืม อืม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 อย่าเข้าอย่างนั้นสิลูก ภาษาอันวะ